คือให้เวลาเอ๊ะมันฟังเหมือนจำเลยนะไม่ใช่คือให้ตอนนี้คือให้เวลาท่านกจยให้กำลังใจท่านกจยนะคะว่า
ให้ให้ให้กำลังใจครับให้กำลังใจ
อ่าท่าน ว่าวันที่ห้านี่นะคะท่านจะไปพูดคุยหาข้อสรุปในระดับหนึ่งมาให้ แต่ท่านก็สัญญากับพวกเราใช่ไหมคะว่า ท่านก็จะต้องรักษาสิทธิ์นะคะของกสทไว้เช่นกันถ้ามันไม่มีความชัดเจนจากผู้บริหารเลยนะคะท่านก็คงไม่ปล่อยใช่ไหมคะเพราะว่าส่วนนี้มันก็เป็นเรื่องสำคัญนะคะเพราะว่า เท่าที่ผ่านมานะคะท่านจากประวัติศาสตร์ไม่มีรัฐบาลให้อะไรรัฐวิสาหกิจมาง่ายๆค่ะท่านถ้าไม่เรียกร้องถ้าไม่มีพลังมวลชนอยู่ข้างหลังนะคะนี่เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำไมสหภาพแรงงานต้องลุกขึ้นมาแสดงพลังให้เห็นว่าเฮ้ยคุณต้องดูแลรัฐวิสาหกิจคุณต้องดูแลแคทด้วยไม่ใช่ว่าพอแคท เป็นเด็กดี จะทำอะไรก็ทำได้นะคะนี่เป็นส่วนหนึ่งที่เราทุกวันนี้ที่เราลุกกันขึ้นมานะคะเพื่อที่ว่าจะเป็นพลังส่วนหนึ่งนะคะให้ท่านกจยมีแบ็คอยู่ข้างหลังด้วยนะคะว่าพวกเราเนี่ยตามอยู่นะจะมาเฉยๆไม่ได้นะคะนี่เป็นส่วนหนึ่งนะคะ
อ่ะครับ
อ่ะก็เพราะฉะนั้นนะคะก็จะ
เอ่อ
เอ่อจะจะบอกกับพวกเราว่าเราเราให้กำลังใจท่านกจยให้ท่านไปปฏิบัติหน้าที่นะคะเพื่อที่ว่าจะรักษาสิทธิ์ของกสทนะคะโดยให้เวลาท่านนะคะนิดนึงพรุ่งนี้ท่านจะไปพูดคุยนะคะแล้ววันที่หกท่านจะมาบอกเราอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นเรามีนัดกันนะคะสัญญาได้ไหมคะวันที่หกจะมาฟัง สัญญาได้ไหมคะ สัญญาได้ไหมคะ ดังๆหน่อยค่ะไม่ได้ยินสัญญาได้ไหมคะ สัญญาแล้วนะคะวันที่หกเราจะมาฟังท่านกจยอีกครั้งหนึ่งนะคะฟังท่านกจยว่าความคืบหน้าวันที่ห้าเป็นยังไงนะคะแล้ววันที่หกจะมีแผนยังไงต่อไปมันจะประมูลวันที่สิบเอ็ดอยู่แล้ว มันจะประมูลวันที่สิบเอ็ดอยู่แล้วถ้าไม่มีสัญญาณอะไรไม่มีความชัดเจนอะไรที่มันเป็นลายลักษณ์อักษรให้เรามั่นใจได้ท่านกจยจะมั่นใจหรือเปล่าว่าเขาจะให้เรามานี่ต้องฝากท่านคิดด้วยเหมือนกันนะคะเพราะว่ามันจะทำให้เราเสียสิทธิ์ไปนะคะเพราะว่าหลายๆอย่างเนี่ยเราก็บทเรียนที่ผ่านมามันทำให้เจ็บปวดหลายเรื่องแล้วนะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เราต้องช่วยกันนะคะแล้วก็ให้กำลังใจท่านกจยด้วยขณะเดียวกันท่านกจยก็คงต้อง ตัดสินใจด้วยนะคะว่าจะทำอย่างไรที่จะรักษาสิทธิ์ขององค์กรไว้ขนาดเดียวกันเราก็ไม่ใช่ว่าเราไปถ่วงความเจริญของประเทศชาติแต่ถ้าความเจริญของประเทศชาติเนี่ยมันไม่ถูกต้องตามกฎหมายในอนาคตอาจจะมีการฟ้องย้อนหลังกลับมาก็ได้นะนี่มันก็ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้เช่นกันนะคะนี่ก็ต้องต้องฝากท่านกจยแล้วก็เป็นกำลังใจให้ท่านกจยได้ ต่อสู้นะคะแล้วก็ท่านจะมาชี้แจงกับเราอีกครั้งหนึ่งนะคะวันที่หก นี้นะคะสิบโมงเช้าเป็นต้นไปที่ เลยนะคะในโอกาสนี้นะคะเนื่องจากว่าทางสหภาพแรงงานนะคะก็ ได้ยื่นหนังสือนะคะในเรื่องขอให้คณะกรรมการบริษัทกสทโทรคมนาคมจำกัดมหาชนดำเนินการฟ้องร้องดำเนินคดีกรณีคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทชนะคะเปิดประมูลใบอนุญาตให้ใช้คลื่นความถี่เพื่อประการประกอบกิจการโทรศัพท์เคลื่อนที่ย่านความถี่ หนึ่งพันแปด นะคะนี่เรายื่นให้กับประธานกรรมการแล้วก็คณะกรรมการบริษัทนะคะเดี๋ยวขออนุญาตยื่นให้ท่านกจยเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็จะติดตามความคืบหน้ายังไงต้องมีคำตอบออกมานะคะว่าตกลงจะฟ้องหรือไม่ฟ้องกสทชนะคะเพราะ สิบเอ็ด พฤศจิกายนกำลังจะมาถึงแล้วนะคะท่านต้องมีคำตอบให้กับเพื่อนๆพนักงานเราด้วยส่วนหนึ่งแต่ขณะเดียวกันเราก็เป็นกำลังใจให้ท่านนะคะในการขับเคลื่อนต่อไปนะคะขอบคุณค่ะปรบมือให้กจยสักครั้งหนึ่งนะคะ
ผมขอพูดเพิ่มเติมนิดนึงครับว่า ท่านต้องสัญญากับผมเหมือนกันนะครับว่านะว่าถ้าเกิดเราได้คลื่นมาแล้วเนี่ยท่านต้องแสดง พลังให้เห็นว่าเราเองอยู่ได้ตัวเองได้ นะครับนะแล้วเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าสิ่งที่ผ่านผ่านมาต่างๆนานาพวกนี้นะครับเราเราเคยอยู่บนสัมปทานมานะพอตอนหมดสัมปทานปุ๊บเนี่ยเราเห็นว่ามันเป็นมันเป็น critical แล้วเราเองอาจจะ เตรียมตัวไม่ทัน นะครับอันนี้อาจจะเป็นโอกาสอีกโอกาสหนึ่งที่ทำให้ทุกคนเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนของแคทมีศักยภาพนะครับแล้วก็สามารถจะดำรงอยู่นะครับคู่กับประเทศไทยไปแล้วก็เป็น หน่วยงานที่ทำนะครับวางรากฐานทางด้านโทรคมนาคมสืบต่อไปในอนาคตต่อไปนะครับผมผมผมเชื่อว่าทาง ที่บอกว่าที่ผ่านมารัฐบาลไม่เคยให้อะไรแคทผมเชื่อว่าครั้งนี้อาจจะเป็นครั้งแรกที่รัฐบาลอาจจะหันมามองและให้อะไรแคทได้
ค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวขออนุญาตยื่นหนังสือให้กับท่านนะคะ ปรบมือให้กจยสักครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ขอให้ท่านมาอีกครั้งหนึ่งวันที่หกนะคะเราจะมาฟังคำตอบ